สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
ต้นใดก็คือเต็มเบิดแล้วมีแต่ต้นน้อย
เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ วันที่เขาไปวัดบ้านเดือ เราไม่ได้ไปนะคะ เราก็ทำนี่แหละ
อุ้ยผิดด้าน เอาแล้วไปทางไหนอะ อะไรเนี่ยมันใช่
ๆ ตายแล้ว ต้นนี้ บ่ยาวโพดบ่ยา
ไม่ยาว
จะเอเบะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
ลุงช่างโทรมาบ่ย่า
ลุงช่างโทรมานะคะ
ต้องทำให้เสร็จ
ให้สวนะคะทำที่นา ภาษามาพอดีนะคะก็เลยชวนภาษาทำ
กล้วยไม้นะคะเอากล้วยไม้ห้อยใส่ต้นไม้นะคะ ป้าดต้นใดอู้ดอกกำลังงามเลยสวยค่ะ
วันนี้ไม่ได้นอนเย็นนะคะ
<laughs> หมอนไม่กิ่วนะคะวันนี้
หมอนไม่กิ่วนะคะทำทั้งวัน
<laughs>
หนาวด้วยค่ะที่นานอนไม่ได้หนาว
หนาว ต้องทำงานบรรยากาศแบบนี้
ต้องทำงาน ใครจะเป็นลิงปีนต้นไม้แบบนี้
มาเด้อปุ๊มาเด้อ
ค่ะเราใส่ต้นที่มันเตี้ยก็ได้ภาษาไว้เป็น
ปุ๊หาครีมมาไหมปุ๊ หาครีมมา
ยังไม่ได้
จะมาเอาผ้าซับอยู่นี่ติ
ถ้าซับเอามันได้อยู่ นี่เราก็ต้องทำห้อยแบบนี้ ห้อยห้อยห้อยเก็บต้นไม้ ได้อยู่ เดี๋ยวมาเขาซับให้
เอาซับสมา
คอยสิซับให้ คอยซับอยู่หาโป๊กหนึ่ง
ต้องซับใส่อันนั้นเนาะ เออต้องซับใส่อัน หินอันเดียว
ได้อยู่
หินบางกระดาษ
มันได้อยู่ค่ะ ก็จะได้ไปตลาดไปซื้อผลไม้ค่ะเขาก็เลยรีบค่ะ
ไปกับไผมืดเนาะ
ไปกับไอ้เที่ยว
เปรี้ยว มาแรงคุณบ่
ใช่ไปอันนี้ซื้อวานอน
จับเล็กน้อยโอ้คนใส่ แต่ก็สิว่าไปวัดกับเล็กน้อยค่ะ
<laughs> ตอนเย็นมีรำกับน้องน้ำมูลสองคน
บ่
ที่ FC เพิ่นโทรมาแก้บนเฮ้อเขา
โอ้มาสาโทรมาฟัง
เออ เออ สองคนเขา บนเฮ้อบนเฮ้ออาหารก็อาการป่วย
ปวดเยี่ยวจังเลยอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำลูกห้องน้ำมาเร็ว
เอาเข้าห้องน้ำเลยลูก
เฮ้
ห้องน้ำลูก
เออ
โอ้โอ้คล่องแข้งคล่องขาไปแล้วเอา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  มันต้องเกาะด้วยกันค่ะ ต้องเกาะไว้อะดอกสีขาวนะคะแต่สีชมพูเห็นเขาไปห้อยตรงแหลงแล้วบ่ยังสีชมพูก็ยังตรงแหลงอยู่นั่นอยู่
เห็นไหมต้องเห็นไหม เราต้องห้อยอันนี้แล้วก็เกาะ ใส่แบบนี้ก็ได้
มันไม่ได้
เป็นดอกสวยจ้ะ มันต้องใส่สองสีอีกอันนี้
เออ
ฉี่แล้ว
ดีแล้วคนเก่ง
ฉี่ใส่ห้องน้ำแล้ว
จ้าเก่งมากเลยมินน้อย
ฉี่ใส่ชักโครกแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่งใส่
วานในเสื้ออีหยังติดวานในเสื้อนั่น นะ ท่านี่ นี่ท่านี้อะไรติดนะ นะ
มันเป็นตุ่ม
ฮะ
ตุ่ม
สุเจ้ามือมันนั่นน่ะให้จนว่า
ตอนนั้นแล้ว ไข่น้ำยังวะ
เออให้นำจนว่าจนเอาจุบเจอจน ยังมือนำสุเจ้า
อยากเมื่ออลีนแล้ว
เออ
ไปนำนุไปนำนุแลนมาหาผ้าห่มเหมือนเด้
นั่นล่ะให้จนว่า
จูงมือข่อยมาหาผ้าห่มมาสั่น
เออ
บาทที่นี่วะ
ดอกไม้เหรอ
ปล่อยเพื่อสิได้บาทนี้ติ
ขึ้นมาเต็มเลย
นี่
ทำแบบนั้น
เออ ก็มันต้องใช้สองเส้นย่า เพราะว่าเฮาสิเอาไปสวมบ่ได้เด้มันต้องหักแล้วก็เกาะเอา อู้สีนี่ก็สวย สีนี้สวยงาม FC
มาเด้อมาเอาคลิปเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะกล้วยไม้นะคะ
มาเอาบ่คลิปนี่
สวยมากบ่ให้บ่ให้
มา สิหมดก่อนได้ มันสิหมดก่อนได้ภาษาเอาหมดได้
บ่ให้
ภาษาสิเอา
นั่งอยู่หั่นละ
ภาษาแห่งเราบ่มีคลิปใด
อุ้ยหากมันแหม ผลึกเนี่ย มาเด้อมาเด้อคำสีมานั่น ลีลาอยู่หันบ่อุ้ยสวยแท้ขนาด จะไม่ต้นจะบาทเนาะยาเนาะ
จักแม่อันนั้นแม่น้อยเราเอามา
น้อยๆซ้ำนี่บ่
FC เพิ่นมานำรถบัสแล้วเพิ่นก็ ของคุณแม่สมัย แม่ก็เหมา
งามแต่เนาะเพิ่นซื้อมาแต่กรุงเทพนี่
อยู่ที่เดิมอะดอกขาวๆนี่นะประตูอะไรนะ ที่อะไรนะอันปากคลองตลาดบอก
ปากคลองตลาด โอ้แถวนั้นแม่น่ะแหละดอกไม้
แถวปากคลองตลาด
ข้อยก็เคยไปอยู่
เพิ่นก็เลยปีเพิ่นก็จะเอามาทุกปีเป็นดอกดาวเรืองด้วยแล้วก็ดอกกล้วยไม้ด้วย
อยู่เลาะ อยู่เลาะริมแม่น้ำเลย อยู่แถวฝั่งธนนี่แหละ
บอก
ข้อยเคยไปแล้วปากคลองตลาด
ปาก
ดอกไม้ คักนี่แล้ว
ดอกไม้งามเนาะ
เอาไปใส่แล้วกัน
เออ ปาดยาวโพดเลยยาย มินน้อย มินน้อย
อะไรอะไร
อะไรอะไร อะไรอะไร
อะไรอะไร อ่าน
สายเข้าแล้ว
ขามาบ่มาโทรมาบัดนี้คลิปแฮงตัดบ่ได้ สีหนุ เออโทรมาอย่างละพอ8
บอก
นาทีก่อน <laughs> มันถ้าตัดแล้วมันต่อคลิปบ่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้
บอก สีหนุเอ้ยขันสีมากับมาโลด
เออ ยามพาไปปลุกยัง บ่ลุกจักเทื่อ ป้าต้นอะไรออกดอกเป็นกล้วยไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ใส่นอ
ห้วยน้ำเที่ยงจ้า
โอ้
อ๋อห้วยน้ำเที่ยงใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่เนาะ
นางรำห้วยน้ำเที่ยง
โอ้ยอย่าเฝ้านุเอ้ย
อ๋อนางรำห้วยน้ำเที่ยง
ยังสิโทรกลับ
มาเลาะถ่ายรูป
มามามา มาปลูกต้นอันนี้น้ำเดียว
งามเลยเนาะ
งามผักดอกไม้
งาม
กล้วยไม้กล้วยไม้
มาปลูกต้นไม้ด้วยกันมา
พากันเอากล้วยไม้ห้อยต้นไม้นะคะ FC อันนี้ผู้ช่วยค่ะ
สวยมาก
สีชมพู มีน อันนี้ผู้ช่วยตัวเล็กนะคะ ช่วยเล่นเด้อ ช่วยเล่นนะคะ ไม่ได้ช่วยทำงานนะนี่
ดอกไม้
<laughs> ดอกไม้มาจากไหน
ดอกไม้เอามาใส่ในแก้วนี้กับ
โอ้สวย
โอ
ใส่ใน
มากเล้ ย
ดอกไม้มาใส่กับแก้ว
ขวด
โอ
สวยนะอย่างนี้นะ
้
กับขวดด้วยนะ
สวยนะ
จ้า
นี่ค่ะ เราก็พากันห้อยอยู่แบบนี้นะคะ อ้าว
ไม่มืดเลยอ๋อมันมืด โอเคค่ะ วันนี้มันครึ้มเนาะ
ค่ะวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ2 วันแล้วเมื่อวานนี้เหมือนกัน
ก็เลยโอ้ยมืดอีกแล้ว
นึกว่าฝนจะลงมาแต่ไม่ลง
ถ่ายไม่ได้เลย
ครึ้มหนาว
ถ่ายไม่ได้เลยมันมืด
นอนอยู่แต่เฮือนสิมีหยังทายหั่นแหล้ว
ดอกไม้เป็นดอกใหญ่มาก ดอก ก็คือ เคยเห็น อุ้ยออกมาเป็นดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เบอร์เลอร์เลยบ่ลูก เบอร์เลอร์เลยบ่นี่เลือกไป
ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย
ห้อย
มันเริ่ม เริ่ม อู้
เราต้องใส่ในกิ่งไม้นะคะ เพราะว่ามันเวลารดน้ำก็จะรดข้างบนด้วย แล้วก็รดข้างล่างด้วย
อืม เนาะ ลดข้างบนลงไปข้างล่างก็ได้น้ำเหมือนเดิม
ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
สวยเลยประดับประดาสวยๆต้นเท่าไหร่เขาก็ซื้อมา
อันนี้ไม่รู้ค่ะพอดี FC เอามาวันบวงสรวง
อ๋อ ก็เลยเอามาส่ง ถ่ายยังไงก็ไม่
แต่ยังไงก็มืดบ่
ก็ไม่เป็น
เพิ่นเอามาค่ะ เพิ่นเอามาให้ประดับวังปู่
นะ
สวนสวย
ไม่เป็น เดี๋ยวนี้ไม่มืดเลย
นี่
ต่อไป
โอ้โห ทำอะไรกันเหรอ
มินน้อยก็ทำนะ
มินทำอะไร
บอกพ่อปูเร็ว
อ้าวก็ปูเก็บหลักฐานให้ป้าแล้ว
มินน้อยช่วยอะไรคะมินน้อยช่วยอะไรคะ
มินทำอะไร
นี่แต่แท้
ต้นดอกไม้ไฟนะจ๊ะ
แทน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 อะไร
ไม้สั่ง
โอ้ยจะแม่นไอ กินยาเด้อ ทำแบบนั้นนะป้าจะไม่ว่าบอก ไหนสวยไหมโชว์ดิ โชว์หน่อย
ดอกบานเอาไปหมดแล้ว
งานเข้าแล้วไงล่ะ
อันนี้คือคุณซื้อนะจ๊ะ
งานเข้าแล้วทีนี้
งานด่วนของย่าอาชิ
ค่ะนั่นแหละ
งานด่วนของย่าอาชินะคะ ก็คือ การร้อยนะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ
อันนี้คือ ดอกกล้วยไม้ค่ะ
กล้วยไม้สีขาว
ดอกกล้วยไม้ในสวน
สวย
ค่ะเดี๋ยวสายเดี๋ยวจะมี
นะคะ
คนโทรเข้าอีกสายตรงมาจากบ้านเดือนะคะถ้าไม่ทำนะคะ
สายตรงบ่ สายตรงมาจากบ้านเดือ
กล้วยไม้สวยๆจ้า
เราต้องรีบทำคลิปด่วนนะคะ
ประดับนะคะประดับ
กำลังจะประดับ
เราต้องทำคลิปด่วนนะคะ วันนี้
มีตัวเล็กด้วยมี
ที่ได้ลวดเจ้าอันนั้นหรอบ่
นี่ไง
ตัวเล็กช่วยช่วย
ลวดตัดหรอบ่
ตัดแล้วตัดแล้วเอาเลยนะร้อยเลยนะ
ด้วย ตัวนี้สวยมากสีขาวนี่
ไปค่ะลุยกันนะคะ
ลุยเลย
ก็
สีขาวนี่สวยมาก
ลุงก็เดินทางไปแล้วนะคะ
ดูดอกไม้
เหลือตกหล่นอยู่หนึ่งคน ไม่รู้รถจะมารับหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าได้ไปหรือไม่ได้ไปใช่ไหม รถก็อยู่อุดร
ไม่รู้ว่าจะตกรถหรือตกรถไหนหรือเปล่า
จัดสวนสวยมาก
ใครคือผู้ตกรถ ห้อยอะไรจะห้อยอะไร
ก็ฝากบอกว่ามันหนาห้อยอย่างนี้นะ ต้องแต่งต้องแต่ง
จัดสวนสวยสวยแต่ไม่รู้อะไรลี้อยู่ในนี้นะมีแต่ถ้วยขาวๆกลมๆ
โอ้ถ้วยเขานะบอก เราเก็บออกมาหมดโปะขยะ
โอ้ขยะออกมา อืมดอกไม้สีขาว
เอาไปซื้อไว้ฮัน
เล็กน้อยผู้ใหญ่ล่ะ เต็มหมด
บ่จักหนาวแท้
วันนี้สีครึ้มๆนะจ๊ะ
มาจะใส่คะนี่คุณน่ะบ้านจะปลาเลยบ่
ห้วยจ้า
บ้านห้วย น้องปุ๊ก็อยู่บ้านห้วยเหมือนกัน
แม่อย่าเล่นน้ำเดี๋ยวแม่จะว่า
บ้านห้วย หลับเป็นของตัวละ
เจ้าคือห้อยเอาห้อยเอาแท้
บ้านก็มาชมมาจัดสวนดอกไม้จ้า
เด้เราก็หูจักแล้วก็ห้อยไว้อยู่ได้เฮาเอ็ดเป็นเฮาหูจักไปนี่ ทำแบบนี้แหละนี่มันก็ต้องแรงต้องแรง
อ่าเดี๋ยวก็หนาวแหละ
เออมาบอกเขาดู มาบอกเขาดู
ตอนแลนตอนแลนล่ะบ่
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้เกาะใส่อันนี้วะ
บ่ ยานเอ็นอันนี้นะ
เอาตอนแลนตอนแลนนี่ใครอยากสวนมาปลูกดอกไม้เด้อ พ่ออยู่บ่ปลูกดวดหาบ่พ่อเด้อ
แต่อย่าบ่ลงเห็ดมันเห็ดมันมีอะไรเที่ยว
พ่อมาปลูกที่นี่เลยนะคะ
เลย
บอก
เจอเลย นะไปตัดโลดเถอะอีพ่อก็ไปเอาอีได้บอก
หอยอันนั้นเลยบ่หอยเอียงเลยบ่
ไอ้ตรง
ต้นใดก็ได้บ่เดี๋ยวนี้
ต้นใดก็ได้เอาไปโลด
มาหอยทางพุ่นแหน่คือมาเอาแต่จุ่มต้นเดียวแท้มันคือสิดอกพะลึกพะโลล่ะ
ขอให้ได้ห้อย อืม อืม
พุ่นทางพุ่นเด้อครู
ต้นที่สวยๆไป
ต้นใหญ่ๆทางพุ่นท่านได้มีเด้อ
เออให้ห้อยนะแม่ต้นนี่ก็ดี
บ่
สร้างปิด
บ่ให้ปลูกน้ำนี่แล้ว
มัน
ใส่ยาเอามีดมาดูมาตัดอันฟางออกนี่ ให้มินน้อยปีนเป็นหยังผู้น้อยๆนะ
ตัดแล้วก็
ฮะ
เดี๋ยว
มิน
พอเราตัดล่างให้เจ้าแล้วก็สรุปออกมา
มันไม่เป็นหรอก
โอ้ยเดี๋ยวดอกสีแดง มันก็ปีนละปุ๊บ่ใส่สองอันบ่ได้ดอก
อันเดียวก็ได้อยู่หักเอา
มันต้องสองเซนบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
เอาคอยมันสิ
กระสันมันก็เอียงเทเลข้างเดียวแหละเนาะ
มีค่อยเสื้ออันเดียวอยู่ ไหนเบิ่งมือจะทำให้ดู
ฮันเด ฮันเดผู้ใดเฮ็ดนั่น
เขาเอสเมื่อเช้า
<laughs> มันก็สิเป็นแนวนั่นล่ะ
เขาไม่มีโลดเมื่อเช้าในเอสมันไม่เห็นนะ จะทำให้ดูเด้อ
เออเอาเฮ็ดแนวใด
จะทำให้ดูเด้อ
เฮ็ดแนวใดมันจังสิบ่ปีน
เออก็เกาะไปเนาะ
เอาอะไรประมาณนี้ แล้วมันเรียงแล้วก็
เออ
ดูวิธี
เออต้องเฮ็ดแนวนั้นล่ะมันจังสิบ่เอียง
ทำ มันเอียงแบบนี้ใช่ไหมเราก็เอาขึ้นแบบนี้
นี่กล้วยไม้นะคะ FC โอ้สวยนะคะ
คอยดูนะคะว่าจะช่างจะวางได้
ดอกสวยงามมากนะคะ พากันห้อยเนาะ
ฝีมือยาสิ
ตามต้นไม้นะคะพูนยางทางพุ่นนะคะยางเส้นทางพุ่นทางนี้หลายแล้ว
นี่นะค่อยทำนะค่อยบริโนอนอยู่
ฝากถึงลุงช่างนะคะ
กระตัดยาวมาหันจักน้อยแหละใส่เส้นเดียวกัน เออ
นอนกับป้าปูใช่ไหม
ใส่มันยาวกว่าหันจักน้อย
นี่ค่ะเราเกาะไว้เลยเพราะมันจะมีอันยึดอยู่
มิน มิน จ้าง
มีอันยึดไว้
จ้างถอนผมงอกเด้อ
เราก็จะไป กันนะคะ
ได้ยินอยู่บ่
อย่าไม่นะ
โอ้ย
คนมาพี่คนมาพี่
เล่นน้ำเฮ็ดหยังบานนี่
อย่าเล่นน้ำลูกอย่าเล่นน้ำเปียกเปียกหนาว
มันละเปียกมันละเปียก
แม่ดูนี่สิ
เบิดแล้วดอกกล้วยไม้ข่อย
<laughs>
เบิดแล้วดอกกล้วยไม้นั่นเบิดแล้ว
มีนเดี๋ยวโทรหายายอ้อยนะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอย่าดื้อ
ลูกไม่ต้องดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวโทรหายายอ้อยเลย
หนูไม่ดื้อ
แม่หนูไม่ดื้อ
ถ้าเด็กๆคนไหนบอกไม่ คนเด็กคนไหนที่ดื้อจะได้โทรหายายอ้อยแล้วตอนนี้
หนูไม่ดื้อแล้วหนูกลัวยายอ้อยมา ยายอ้อยท้องใหญ่ใช่ไหม
หนูจะเอานี่ปลูก
ยายอ้อยท้องใหญ่
หนูเอาไปปลูก
มินน้อยช่วยนะมินน้อยช่วยทำงานยายอ้อยบอกยายอ้อยเด้อ มินน้อยไม่ดื้อ ยังไงมินน้อยช่วยทำงาน
อะไร
นั่นหยัง
ต่อหน้าต่อตาเลยม้วนปุ๊บลงเลย
<laughs>
ตีลังกาลงเลยบอก
วันนี้นะภาษา
โพน
1 2 3
โพนหญ้าปลูกแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยวะ
ทันเด้ ไปจุ่มไว้อยู่ดอกดาวเรืองค่ะ
ขนฟาง
อันนี้นะภาษาเสร็จแล้วนะ
โอ้ยนี่
สวัสดีค่ะ
เอาเข้าให้เด็กน้อยกันด้วย
เป็นยังไงบ้างมีมาทำแบบนี้กับปูเร็ว มีมาทำนี้เร็ว ฮะ ทำไมแม่
อ่ะเอาเลยไปเนี่ย
เอา
เจ้ามัดเลยตัดให้หมดแล้ว
กวาดไปกวาดไป
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเฝ้านาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
ความปรื้ลงเลย
สวัสดีค่ะ
ใครแต่มันบอกออก